ฟังชัดๆรอบโลกในวันนี้เริ่มกันที่การระบาดอย่างรุนแรงของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศทั่วโลก สาเหตุที่สำคัญเกิดจากหลายประเทศให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจมากกว่าสุขภาพ จึงได้มีการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ ทำให้การแพร่ระบาดรอบสองรุนแรงกว่ารอบแรก ประเทศอินโดนีเซียบรรดาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาเรียกร้องให้รัฐบาลอินโดนีเซียควรกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้ง หลังจากอินโดนีเซียมีผู้เสียชีวิตจากโควิดทะลุเกิน สองพัน คน นักเชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาและทีมแพทย์นักวิชาการทุกฝ่ายมีความเห็นไปในทางเดียวกันว่าอินโดนีเซียยังมีความเสี่ยงสูงที่จะเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบสอง ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงอาจส่งผลให้เศรษฐกิจของอินโดนีเซียหดตัว สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้พร้อมตำหนิรัฐบาลอินโดนีเซียว่าทำการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เร็วเกินไป ในขณะที่การตรวจคัดกรองแทบไม่ทั่วถึงเพิ่มความเสี่ยงของการแพร่ระบาดครั้งใหม่ซึ่งจากสถิติตัวเลขการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของอินโดนีเซียขึ้นเป็นอันดับที่สองของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากประเทศสิงคโปร์ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียได้มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยอย่างน้อย สามสิบสาม คนที่เกี่ยวข้องกับการขโมยศพที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ออกจากโรงพยาบาลไปฝังตามความต้องการของญาติผู้เสียชีวิตซึ่งถ้าผิดจริงจะต้องถูกตัดสินจำคุกนาน เจ็ด ปีพร้อมเงินปรับเป็นเงินมากกว่า สองแสน บาท ส่วนที่เมืองมุมไบประเทศอินเดียผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แซงเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนแล้วหลังผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นครมุมไบเมืองเศรษฐกิจทางตะวันตกของอินเดียมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเฉพาะในนครมุมไบเพิ่มมากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนเกินยอดผู้ติดเชื้อในเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยของจีนซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดแห่งแรกของโลกและส่งผลให้รัฐมหาราษฏระมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มากสุดในประเทศที่เกือบ หนึ่งแสน รายเสียชีวิตแล้วกว่า สามพันสองร้อย รายนายมานิช ซิโซเดียรองมุขมนตรีกรุงนิวเดลีแถลงว่าจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเฉพาะกรุงนิวเดลีภายในอีกสามวันข้างหน้ากรุงนิวเดลีจะมีผู้ป่วยเพิ่มเป็นกว่า สี่หมื่นสี่พัน คนและจำเป็นต้องมีเตียงรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยกว่า หกพันหกร้อย เตียงและ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมกรุงนิวเดลีจะมียอดผู้ติดเชื้อรวมกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คนและจำเป็นต้องมีเตียงรักษารองรับเพิ่มขึ้นอีกเกือบ แปดหมื่น เตียงยอดผู้ป่วยรายวันที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนี้เกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ที่คุมเข้มบังคับใช้มานานกว่า สาม เดือนโดยเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนรัฐบาลอินเดียอนุญาตให้ศูนย์การค้าและศาสนสถานสามารถกลับมาเปิดได้ตามปกติเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ส่วนที่ประเทศรัสเซียปลดล็อกดาวน์ได้ไม่นานมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ ห้าแสน คน เฉพาะมอสโกพุ่ง สองแสน ราย สำนักปฏิบัติการต่อสู้การระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ของรัสเซียรายงานว่ารัสเซียมียอดผู้ติดเชื้อสะสมเกินครึ่งล้านหรือกว่า ห้าแสนสองพัน คน หลังมีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มอีกเกือบ เก้าพัน คน สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ขณะที่กรุงมอสโกหนึ่งในพื้นที่ระบาดหนัก ยกเลิกล็อกดาวน์เมื่อวันอังคารที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนพากันออกมาเดินเล่นตามท้องถนนและสวนสาธารณะ ในขณะที่สหรัฐอเมริกายอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พุ่งไม่หยุดนะคะ ผู้ป่วยสะสมเกินกว่า สอง ล้านคนแล้วศูนย์ข้อมูลโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ในรัฐแมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกา รายงานสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ว่าสหรัฐยังคงเป็นประเทศซึ่งมีผู้ป่วยสะสมมากที่สุด ทะลุหลัก สอง ล้านคนแล้ว และยังคงมีผู้ป่วยอยู่ที่รักษาตัวมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซี ผู้อำนวยการสถาบันโรคติดต่อและภูมิแพ้แห่งชาติของสหรัฐกล่าวว่าตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมา เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ยึดครองและทำลายล้างโลก บ่งชี้ความรวดเร็วของเชื้อโรคในการแพร่กระจาย จากบุคคลหนึ่งไปสู่อีกบุคคลหนึ่งอย่างง่ายดาย พร้อมทั้งย้ำว่าการเรียนรู้ของมนุษย์ที่มีต่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เข้าสู่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ ส่วนที่ประเทศบราซิลค่ะยอดผู้เสียชีวิตยังพุ่งไม่หยุดเช่นเดียวกันทะลุเกิน สี่หมื่น คน อันเนื่องจากผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ กระทรวงสาธารณสุขของบราซิลรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำนวนผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้นอย่างน้อยกว่า สี่หมื่น ราย ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังพุ่งไม่หยุด บราซิลเป็นพื้นที่วิกฤตที่สุดของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในทวีปอเมริกาใต้ สาเหตุหลักมาจากเมืองเซาเปาโล และริโอเดจาเนโร เมืองใหญ่ที่สุด สองเมืองในบราซิล ได้มีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ลงอย่างมากโดยศูนย์การค้าธุรกิจแทบทุกประเภทกลับมาเปิดกิจการเต็มรูปแบบ ซึ่งเมืองทั้งสองแห่งมีผู้เสียชีวิตรวมกันมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนในวันเดียวกัน ส่วนที่ยุโรปนะคะ หลายฝ่ายก็มีการวิตกกังวลว่าผู้ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยจะกลับมาระลอกสอง และจะพุ่งไม่หยุด หลังจากมีผู้ออกมาร่วมประท้วงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับการเสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์ ชายผิวสีที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาว ใช้หัวเข่ากดลงไปที่คอจนขาดอากาศหายใจ และเสียชีวิตต่อมา ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นมีผู้คนออกมาประท้วงในเมืองใหญ่ๆทั่วยุโรปหลายหมื่นคนเพื่อแสดงพลังต่อต้านการเหยียดผิว แม้จะมีรัฐบาลหลายประเทศออกมาเตือนว่าการชุมนุมดังกล่าวจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาก็ตาม สมาคมแพทย์ผู้ป่วยฉุกเฉินของยุโรประบุค่ะว่า แม้จะมีคำแนะนำให้ทุกคนเว้นระยะห่างจากบุคคล แต่ทุกคนก็กลับยืนเคียงข้างกันแล้วก็มีการกอดกัน ทั้งนี้ชาติยุโรปส่วนใหญ่ได้ผ่านจุดที่มีการแพร่กระจายสูงสุดไปแล้ว และกำลังค่อยๆเริ่มกลับมาเปิดเมือง เปิดธุรกิจ และเปิดพรมแดนอีกครั้ง หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่อยๆลดลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สายการบินลุฟฮันซาเตรียมปลดพนักงานทั่วโลก สองหมื่นสองพัน คน ตอกย้ำวิกฤตของอุตสาหกรรมการบินโลกที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ลุฟฮันซาซึ่งเป็นสายการบินขนาดใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปและเป็นสายการบินแห่งชาติของเยอรมนีออกแถลงการว่าสายการบินมีความจำเป็นต้องยุติการจ้างพนักงานประจำ สองหมื่นสองพัน ตำแหน่งทั่วโลกโดยครึ่งหนึ่งจะเป็นพนักงานซึ่งประจำอยู่ในเยอรมนีปัจจุบันมีพนักงานอยู่ทั่วโลกเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน และตอนนี้ลุฟฮันซ่ามีเครื่องบินอยู่ สามร้อย ลำ ทั้งหมดต้องจอดทิ้งไว้ตามสนามบินหลายแห่ง ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา อันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรง เมื่อปลายเดือนที่แล้วคณะรัฐมนตรีเยอรมนีมีมติจัดสรรงบประมาณฉุกเฉิน เก้าพัน ล้านยูโร หรือกว่า สามแสน ล้านบาท เพื่อต่อลมหายใจครั้งสุดท้ายให้กับสายการบินลุฟฮันซ่า เราจะปิดท้ายกันที่ประเทศปากีสถานนะคะ รัฐบาลปากีสถานพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสงดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรค่ะ แต่สนับสนุนให้เกษตรกรและชาวบ้านไปจับตั๊กแตนมาทำเป็นอาหารเลี้ยงไก่ ถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเพื่อแก้ปัญหาตั๊กแตนอาละวาด กัดกินทำลายพืชไร่ จนเกษตรกรเดือดร้อนอย่างหนัก นายอิมรานข่านนายกรัฐมนตรีปากีสถานริเริ่มโครงการนำร่องในรัฐปัญจาบ ให้ประชาชนเนี่ยไปจับตั๊กแตนทะเลทรายมาตากแห้ง แล้วก็บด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 เอามาเป็นอาหารเลี้ยงไก่ หลังจากเกษตรกรพยายามกำจัดตั๊กแตนที่กินพืชไร่จนราบเป็นหน้ากลอง มานานถึง ยี่สิบห้า ปีก็ปราบพวกมันไม่ได้เสียที ส่งผลให้รายได้เกษตรกรฐานะยากจนยิ่งยากจนลงไปอีก ผลผลิตออกมาดีๆ ตั๊กแตนก็กินเรียบโดยปากีสถานนำต้นแบบจากประเทศเยเมนค่ะที่ตกอยู่ในภาวะสงคราม รัฐบาลเยเมนเนี่ยเขาแนะนำให้ประชาชนหันไปรับประทานตั๊กแตนซึ่งมีโปรตีนสูงแทนเนื้อสัตว์ท่ามกลางภาวะการขาดแคลนอาหาร โดยรัฐบาลปากีสถานเนี่ยก็สอนให้เกษตรกรรู้จักการจับตั๊กแตน จับในเวลากลางคืน ฝูงตั๊กแตนจะมาเกาะต้นไม้และพืชนิ่งๆ เชื่องๆ จึงง่ายต่อการตักตั๊กแตนมีเกษตรกรหลายร้อยคนมาจับตั๊กแตนจนได้ตั๊กแตนเต็มกระสอบกันทุกคน และนำไปขายให้กับเจ้าของฟาร์มไก่ เกษตรกรได้เงินค่าจับตั๊กแตน ยี่สิบ รูปีหรือประมาณ สี่ บาทต่อกิโลกรัม ถ้าจับกันทั้งคืน เกษตรกรจะมีรายได้ หนึ่งพันหกร้อย รูปี หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อคืน ไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงแพงๆ รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยเงินเยียวยาเงินประกันพืชผล จ่ายเป็นค่าตั๊กแตนแทนค่ะ ทางด้านบริษัทผลิตอาหารไก่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปากีสถานก็ยืนยันนะคะว่าการหันมาใช้ตั๊กแตนบดเป็นอาหารเลี้ยงไก่ นับว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี หลังจากทดลองให้ไก่ ห้าร้อย ตัวกินปรากฏว่า โอ้โห ไก่เนื้อแน่น อร่อย ไม่เละและไม่ยุ่ยด้วยค่ะ